สวัสดี safety ปีใหม่เอ่ยตอนความเร็วที่เหมาะสม
เอาเลยแล้วกันสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
รอก่อนนี้
เนี่ย
ที่มาช้าไม่ใช่ไม่ใช่พี่นะไอ้คันข้างหน้าเลยมันอยู่อย่างนี้พี่อยู่อย่างนี้ขับจี้ตูด
หยุด นี่ข้ออ้างวะเนี่ย
ไม่อะขับจี้ตูดแล้วไม่หลบทางเลย
ไปขับจี้ตูดก็ทำไมคุณผู้ชมทราบไหมครับการขับรถโดยใช้ความเร็วที่เหมาะสมนี้สำคัญมาก หากคุณใช้ความเร็วที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณต้องมีระยะเบรกที่ สามสิบเจ็ด เมตรหากคุณใช้ความเร็วที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณต้องมีระยะเบรกที่ แปดสิบสอง เมตร อย่างไรก็ตามเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นคุณมีระยะในการรับรู้และตัดสินใจเพียงแค่ สอง วินาทีเท่านั้น
โหยอะไรกันนักกันหนาขนาดพี่กดกระดิ่งกดกดกดแต่แล้วเขายังไม่หลบเลยอ่ะ
โอ้กระดิ่งนี่ขี่จักรยานมาเหรอ
เฮ้
แสดงว่าเมื่อกี้ที่โกหกหมดเลยเหรอ
ข้ออ้างอ่ะมามาสาย
ด้วยความปรารถนาดีจาก สสส และอมรินทร์ทีวี